มากินส้มตำกันเด้ออย่างแซ่บอย่างนัวอย่างอร่อยเลย กินเสร็จเราจะพาไปดูหางเครื่องแดนเซอร์ไออย่างสวยเลยแกอวบอันสวย สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล Channel เด้อวันนี้มากินส้มตำกันเด้อนี่พี่น้องเด้อนี่ ส้มตำปลาร้าแกเอ้ยนี่เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนี่ นี่ เครื่องโอ้นี่ปลาร้าเนี่ยโถยใหญ่เลยแกเอ้ยนี่โหยใหญ่เลยแกเอ้ยนี่อย่างน่ากินเลยแกเอ้ย นี่พริกตำไว้แล้วนี่แกเอ้ยนี่ มาเด้อมากินส้มตำมะละกอกันเด้อแกเอ้ยนี่ โอ้ น่ากินเลยแกเอ้ย กำลังซับเนี่ยแม่บ้านกำลังซับมะละกอนี่แกเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อนี่อย่างแซ่บเลยแกเอ้ยนี่ชิมไปคำนึงเมื่อกี้นี่ โอ้อย่างอร่อยเลยแกเอ้ยเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันเนี่ย โอ้อย่างน่าอร่อยเลยแกเอ้ยเนี่ย โอ้ น้ำลายสอเลยแกเอ้ยเนี่ย น่าอร่อยเลยแกเอ้ยส้มตำเนี่ยแกเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อมากินส้มตำกันเด้อ ปลาร้าใส่ยังนี่โอ้ยดู แอบใส่ปลาร้ามาตอนไหนก็ไม่รู้นี่หมดจะไป
แดนเซอร์สาวส่งเสียงหน่อยจ้า
ชื่นชอบวงดนตรีเซนทรัลฮะติดต่อได้นะ บ้านตะแต้วนะฮะตำบลโคกกวด อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาฮะ หรือติดต่อที่เทศบาลตำบลโคกกวดได้นะครับ ศูนย์แปดหก สองห้าสอง สี่สามเจ็ดหนึ่งครับ ชุดกลางชุดใหญ่ชุดเล็กฮะ ที่ชอบติดต่อการแสดงได้นะฮะที่หลังเวที ที่ชอบการแสดงฮะติดตามได้ฮะที่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ฮะที่อำเภอขามทะเลสอฮะ ยี่สิบสาม พบกันที่ด่านบรรทด ยี่สิบแปดมีนาฮะพบกันที่โนนไทย สิบสี่พบกันที่สุรนารี สิบหกสี่คิ้วนะครับสิบหกสี่คิ้ว
มีงานการแสดงครั้งคราวใดอย่าลืมติดต่อทีมงานแฟนทอมอินคอนเสิร์ตครับ ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ตามใจเจ้าภาพราคาเป็นกันเองครับ วันนี้ขอบคุณคุณพี่ไพศาลหลานย่าโมครับที่ไว้ใจพวกเราทีมงานแฟนทอมอินคอนเสิร์ต